ทำไมมันไม่อยู่อ่ะหนึ่งสอง ถ้าเราไม่อยากให้มันร่วงเราต้องใส่น้ำให้มันเต็มเพื่อไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างใน ฮึบหนึ่งสอง อื้อ นี่ที่มันไม่หล่นก็เพราะว่าตอนนี้น้ำมันจะดันให้กระดาษได้ตกลงมาน้ำอย่างเดียวมันแรงมันไม่ได้มากพอที่จะทำให้กระดาษตกลงมาเพราะว่าข้างนอกเรามีอากาศที่คอยดันขึ้นไปด้วยดังนั้นเมื่อกี้สองครั้งแรกที่เราทำแล้วมันหกก็เพราะว่าเราปล่อยให้อากาศมันเข้าไปข้างในมากเกินเกินไปเพราะมันมีทั้งน้ำแล้วก็อากาศข้างในดันออกมาน้ำมันเลยหก ฮึบอุ้ย สีแดงลงมาอยู่ข้างล่างไหมทำไมมันถึงไม่ลงไปข้างล่างตุ้ยแล้วน้ำร้อนน้ำเย็นมันมีอะไรต่างกัน
อุณหภูมิ
แล้วทำไมอุณหภูมิต่างกันน้ำมันถึงไม่รวมกันเราเรียกมันว่าความหนาแน่นน้ำที่ร้อนอุณหภูมิสูงความหนาแน่นมันจะน้อยน้ำที่เย็นอุณหภูมิต่ำความหนาแน่นจะมากอะไรก็ตามที่ความหนาแน่นมันน้อยจะลอยอยู่ข้างบนสีแดงความหนาแน่นน้อยนะน้ำเย็นความหนาแน่นมากถ้าเราลองกลับด้านล่ะปึ๊บปึ๊บ
อย่ามา
จมนะ ผงพิเศษไม่เค็มหรอก ปึ๊บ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 ว้า ลอยไหม แล้วทำไมเมื่อกี้มันจม
ผมวิเศษ
<laughs> แล้วผงพิเศษที่ว่านี่คืออะไร
เกลือ
ชูรส
เกลือ
<laughs> มันคือเกลือนั่นเองนะครับนี่ทำไมอยู่ในน้ำเปล่ามันจมแล้วอยู่ในน้ำเกลือมันลอย
เหมือนน้ำทะเล
เออเหมือนน้ำทะเลน้ำเปล่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่ไข่มันเลยจมลงไปแต่พอมาเอามาอยู่ในน้ำเกลือน้ำเกลือมีความหนาแน่นมากขึ้นมันเลยทำให้ความหนาแน่นของไข่น้อยกว่าน้ำเกลือไข่มันก็เลยลอยได้นั่นเองดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำเกลือน้ำเปล่ากับน้ำเกลืออันไหนมีความหนาแน่นมากกว่ากัน
อันเกลือ
เปล่าต้องมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเกลือนั่นเองนะครับครูมีน้ำกับน้ำมันพืชมันจะเข้ากันไหมมันจะผสมกันไหมอันไหนอยู่ข้างบนด้วย
น้ำ
แสดงว่าคิดว่าน้ำมีความหนาแน่นมากหรือน้อย
น้อย
เออ ใส่อีกเอาใส่เข้าไป สรุปว่าอะไรมีความหนาแน่นมากกว่ากันตุ้ย
น้ำ
น้ำมีความหนาแน่นมากกว่า
อืม
น้ำมันนะครับนี่แต่อีกหนึ่งสาเหตุที่น้ำมันกับน้ำมันไม่รวมกันมันก็คือน้ำมันมันไม่มีขั้วน้ำมันมีขั้วมันก็เลยไม่ผสมกันมันก็เลยไม่รวมกันอย่างสีผสมอาหาร เนี่ย มันสามารถที่จะรวมกันได้เนื่องจากว่ามันมีขั้วเหมือนกัน
อืม
เออรวมกันไปหมดแล้วเห็นไหมน้ำกับน้ำน้ำกับน้ำเกลือมันผสมกันไปแล้วอะเพราะมันเพราะมันมีขั้วเหมือนกัน เฮ้ยลงไปได้แล้ว
กินน้ำมัน
ลอยไหม
ไม่ลอย
ตอนนี้น้ำกับดินน้ำมันอันไหนมีความหนาแน่นมากกว่ากัน
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันมีความหนาแน่นมากกว่านะทำยังไงก็ได้ให้ดินน้ำมันมาลอยน้ำได้ไอ้ลองนี้ลองนี้ลองนี้
นี่พี่ฟ้า
โอ้ ลอยไหมเฮ้ย
เอ้
เฮ้
ย
ย เฮ้ย รออยู่แป๊บนึง
เฮ้ย แป๊บนึง
เฮ้ย อ่า
แสดงว่าความหนามีผล
ใช่ครับ เออ
อ่ะหนูทำให้มันบางๆ
เราทำให้ดินน้ำมันมันแบนๆเนี่ย มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดความหนาแน่น ของดินน้ำมันได้ อ่า
<laughs> มันแบนไป
ถึงมันแบนจริงๆแล้วใช่ไหม มัน มันอาจจะช่วยลดได้จริงๆ แต่ว่าเราต้องทำให้มันมี มันมีช่องอยู่ตรงกลาง เพื่อให้อากาศมันเข้าไปข้างใน พออากาศเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บเนี่ย ความหนาแน่นของมันจะน้อยลงด้วย
อืมความหนาแน่นคืออะไรลูก
ความหนาแน่นคืออัตราส่วนระหว่างมวลต่อปริมาตร ถ้ามันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ความหนาแน่นมันจะเยอะ มันก็เลย จมลงไป แต่พอเราทำให้มันแบนๆ อัตราส่วนระหว่างมวลต่อปริมาตร มันก็จะเปลี่ยนแปลง มันก็ส่งผลทำให้ความหนาแน่นโดยรวมของดินน้ำมันลดลง เราก็เลยเอาไป ลอยน้ำได้ นี่ และที่สำคัญคือเวลาพวกนี้มันไปอยู่ในของเหลวนะครับ ดินน้ำมันเนี่ยมันจะมีแรงแรงหนึ่งที่ของเหลวดันกับดินน้ำมันไว้ เราเรียกว่าแรงพยุง ตกมาจะได้ยินทุกคน ตอนนี้เละมากเลย บ๊ายบาย